สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึง 5 วิธีแยกสิ่งสำคัญออกจากสิ่งไม่สำคัญค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือว่าให้เราแยกให้ออกนะคะ ว่างานไหนคืองานสำคัญ และงานไหนคืองานด่วนค่ะ คุณคะงานสำคัญกับงานด่วนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ งานสำคัญคืองานที่มันสำคัญกับเราและเราต้องทำสิ่งนั้นเราต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ส่วนงานด่วนคืองานที่มีคนบอกว่าทำเลยเอาเดี๋ยวนั้นเอาเดี๋ยวนี้นะคะ นี่นะคะให้เราลองแยกดูนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่งานด่วนนะคะ มันมักจะไม่ค่อยสำคัญกับเราเท่าไหร่ค่ะ ให้เราลองค่อยๆโฟกัสดูนะคะ และอันที่2นะคะก็คือเรื่องของการจัดเรียง priority นั่นเองค่ะ หลายคนนะคะ มีงานมานะคะก็ไม่ได้จัด priority นะคะ ก็แบบทำทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่ได้เลือกลำดับที่ควรจะทำก่อนทำหลังค่ะ การที่เรารู้นะคะว่างานนี้นะคะมี impact เยอะนะคะสำคัญมากให้เราหยิบมันมาทำก่อนค่ะ และงานยิบย่อยและงานที่ไม่สำคัญเนี้ยให้เราเอาไว้ทำท้ายๆนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของการใช้หลัก Pareto มานะคะ หลักกฎ Pareto เนี่ยมันคือ 80-20 ให้เราลอง list ดูนะคะว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยมันมีสิ่งรบกวนหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้งานของเราไม่เสร็จไหมเช่น เรานั่งทำงานอยู่แล้วก็มีคนชอบมาชวนคุย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งรบกวนอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าเราเปิดเสียงโทรศัพท์แล้วก็เปิดไลน์และไลน์เด้งตลอดเวลา แล้วเวลาเราจะทำงานปุ๊บไลน์เด้งปุ๊บเราต้องเข้าไปเปิดอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นตัวที่มันมาทำให้เรารู้สึกว่างานของเราเนี่ยมันไม่เสร็จนะคะ ก็ให้ทุกคนลองกลับไปดูนะคะ ว่าวันนี้มันมีอะไรที่มันชอบมารบกวนเราบ้างนะคะ ก็ให้เราตัดออกมันไปซะนะคะ และข้อที่4นะคะก็คือการเขียน weekly plan นั่นเองค่ะ การเขียน weekly plan นะคะ มันดีมากค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ manage นะคะ จัดการการทำงานของเราได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่า เป้าหมายของเราเนี่ยให้มีได้ค่ะ แต่ห้ามมีเยอะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ หากเราโฟกัสแบบเยอะมากเป้าหมายเราแบบ 20 ข้ออะไรเงี้ยนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยสรุปแล้วตัวเราอะทำอะไรดีแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสกับอะไร เพราะว่าเป้าเรามันเยอะเกินไปนะคะ ทางที่ดีเป้าหมายเรานะคะ ควรคัดกรองมานะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือ 5 วิธีนะคะที่จะช่วยคุณแยกสิ่งที่ไม่สำคัญนะคะ ออกจากสิ่งสำคัญนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ